สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สอง มกราคม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปฟังพยากรณ์อากาศของบ้านเราประจำวันที่ สอง มกราคม แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตาม และถ้าใครนะคะยังไม่กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดให้นุ้ยด้วยค่ะ กดกระดิ่งก็เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปของนุ้ยมาแล้ว และถ้าชอบคลิปนี้ช่องนี้นะคะ กดแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เช้านี้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยค่ะ และในสัปดาห์นี้อุณหภูมิก็ไม่ได้มากไปกว่านี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ รอรุ้นลมหนาวอีกรอบค่ะ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ มกราคมค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ สอง มกราคมกันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส กับมีลมแรงนะคะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ ภาคกลางอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส และยอดภูก็มีอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะ สำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง ทางด้านฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งอยู่บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังแรงค่ะ โดยอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งออกไปนะคะ สูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายค่ะจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง และภาคใต้ตอนล่างนะคะ ก็ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยค่ะ ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย